อืม
อบมันจะสุก
นิดนึง
ไม่เชื่อ
จริงเหรอ
เถียงฉัน ก็อบสิ
ไม่เอาแค่20 วิอ่ะ
ถ้าบัดดี้ฉันท้องเสีย
20 วิคือ ไข่แดงเขากินดิบๆกันทั้งนั้นแหละ
เอาได้จากนี้มันผสมกับไอ้ Coffee Mate อีกไง
อ๋อใส่นี่แล้วไง ใส่นมร้อนแล้วไง
อ๋อ
ขอโทษ
แกก็ลองชิมสิเนี่ย
กินได้เลยเหรอ ไข่แดงมันยังไม่สุก
กินได้ ไข่แดงเขาก็กินดิบๆกันทั้งนั้นน่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวบัดดี้ฉันท้องเสียทำไง
แก ไม่เชื่อฉันก็ทำไปแกชอบพริกแพงสูตรอ่ะ
จริงเหรอถ้าบัดดี้ท้องเสียฉันซวยเลยนะ
ฉันยังกินเลย
ไม่อยากใส่ไข่ว่ะ
โอ้ ทำอะไรอ่ะ เออความคิดของนางอ่ะ เราเลอะไหม จะวาดหน้ายิ้มเหรอ
ว่าเป็นจุดเฉยๆอะ
เออ ช่างเข้ากันเหลือเกินสปาเกตตี้กับของหวาน ประหนึ่งว่าเป็นซอส แกเขาขอช้อนหน่อย
มี11น้อยเนี่ย